ระหว่างป๋าต่าย กับเสียยี่ นี่ป๋าต่ายครับป๋าต่ายกำลังไหว้ไหว้ครูครับ
แดงไม่ย่อยเมื่อไหร่ ไหว้ครูสวยเหมือนกัน
ป๋าต่ายนี่ครับนี่ครับโปนี่ครับหัวหน้าทีมงานของป๋าต่ายครับนี่ป๋างอกครับ
ไปหามาได้ใส่วะ
เอ อ
พูดละเงิน
นี่ครับ
เฮ้ยเมื่อยกูนี่
นี่นี่สิงห์ดอนแก้วนี่
เว้ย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 
สิทธิ์วัด สิทธิ์ ป๋างอกนี่ครับเอ
เจ้าคือไปหามาสั่งสีสันดีแท้
อ นี่ครับ ฝั่งนู้น
สุดยอดอีหลีวะ
เสียยี่ครับมาใน
อ๋อ
ชื่อนักมวยว่า
อ่า
อะไรนะพิวลม
แต่เจ้าไหวคู่ก็ได้เสียงไหลแล้วนะ
สู้กับนี่ครับ
ชก
อากระต่ายทองครับนี่มาครับมามา
ชกนี่ไม่รู้เป็นยังไงละแต่ตอนนี้เนี่ย แฟนมวยอยากดูแล้ว
พาทุกคนมาดูกันครับ
น่า
<laughs>
ธรรมดานี่เราก็ได้ อ๋อ
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมครับ
อ่า
ในไลฟ์สดของ TikTok วันนี้พามาดูมวยไทย
เอาปล่อยไปปล่อยแล้วไปปล่อยแล้วไป
เออ
อ่าจัดไปเจ้า
<laughs>
ตอบโต้ตอบโต้ อ่าครับลูกศรถิ่มเลยปะนะ อ้าว ขอเชิญ มอบรางวัลพิเศษครับ อ่ามอบรางวัลพิเศษครับ
มาดูป๋าต่ายกับเสียยี่ครับ เพียวลมกับกระต่ายทอง
สุดยอดครับ
นี่ครับ
ยังไม่ได้ชกนี่รับรางวัลพิเศษแล้ว
เสียยี่นี่ชกมาหลายไฟแล้วครับ
ขอขอบคุณผู้ให้และผู้รับครับขอให้
ส่วนป๋าต่ายกระต่ายทองนี่
สุขภาพแข็งแรง
ยังไม่ได้ชกครับ
ร่ำรวยร่ำรวยครับ
เป่าให้มันถึงนะเป่าให้มันถึงนะ อะไรเนี่ย ฟันยางฟันยาง
อ้าว
ฟันยางฟันยางเอาไปเลยยังฟันยางน่ะ
ถอดมงคล ทั้งคู่ครับอ้าว
ฟันยางฟันยาง
สามยก มวยคู่นี้เดินหลายช็อตครับใครชนะใครเป็นรอง
ใครที่เข้ามาดูแล้วก็ขอบคุณมากครับ ใครที่เข้ามาดู คนที่เข้ามาดูก็ขอบคุณมากๆครับพามาดูมวยใหญ่มวยยักษ์
ห้ามล่มได้พอ ถ้าล่มเนี่ยว่ามันเกินสามยก
วันนี้งานเจ้าปู่บ้านกุดปลาขาวครับ
ว่าโอ้
มาเลยครับ